โหอะไรวะ
ไม่ไปก็เปลี่ยนแม่มตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเลย
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยล่ะให้ใส่นี้หรือไง
ไปเปลี่ยน ไม่
อะไรล่ะ
เอ๊ะ
หวยเอ้ยเปลี่ยนก็ได้วะ
ทำให้เราเป็นผู้เป็นคนมั่ง
จ้าเอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตามใจเธอ Channel วันนี้นะคะทุกคนปุ้มมีเรื่องจะมาแกล้งแม็กอีกแล้วค่ะมันก็จะเป็นการแกล้งที่แบบว่าจะทำให้แม็กหึงนะคะทุกคนเพราะว่าการที่แบบว่ามีผัวหึงหรือว่าแฟนหึงอะไรมันรู้สึกดีนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ชอบปั่นประสาทมันด้วยวิธีการแบบว่าทำให้มันหึงอะไรอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าแม็กมันเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วยิ่งไม่ชอบเราก็ยิ่งจะทำนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้แค่แกล้งนะไม่ได้ทำจริงๆหรอกนี่ค่ะทุกคนนี่คือสิ่งที่ปุ้มจะแกล้งแม็กในวันนี้นะคะนี่ เสื้อที่เขากำลังแบบว่าฮิตนักฮิตหนาในตอนนี้นะคะคือแบบก็จะใส่เดี๋ยวปุ้มจะใส่เสื้อตัวนี้ออกไปข้างนอกเพราะว่าเรากำลังจะไปธนาคารกันนะคะมีธุระนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แต่งตัวของเราก็จะต้องแบบเปรี้ยวแซ่บเยี่ยวราดนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาแม็กกันนะคะว่า จะทำหน้ายังไง จะรอดไหมชุดนี้จะผ่านไหมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันจะบอกว่า เสื้อซับไม่ต้องนะคะเพียวๆไปเลยจ้ะ แหวกขนาดนี้เลยแม่ อืมก็ก่อนไปชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตามใจเธอด้วยนะคะกดติดตามกดติดดาวกดติดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพราะว่ามีน้องบางคนบอกว่าพี่หนูกดกระดิ่งกดติดตามแบบว่าเห็นแบบว่าเห็นโพสต์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่แจ้งเตือนเลยเพราะว่าทุกวันเนี้ยเพจมีปัญหาหนักมากนะคะบางคนก็บอกว่าไม่เห็นพี่ปุ้มลงคลิปเลยแต่จริงๆแล้วลงคลิปบ่อยอยู่นะคะทุกคนเออยังไงก็ฝากช่วยติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะทุกคนไปดูกันนะคะว่าอีตาแม็กจะทำท่าสีหน้าท่าทางยังไงนะคะ ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนแรกกะว่าจะไม่ใส่เกาะอกจะไม่ใส่อะไรเลยแต่พอลองใส่แล้วโอ้แม่เจ้า ไม่ไหวจริงๆขอมีเสื้อแบบว่าปิดสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเฟซมันไม่ให้เอาลงเดี๋ยวเพจมันไม่ให้เอาลงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นการแบบโป๊เปลือยจนเกินไปอะไรอย่างนี้ แต่ก็บอกว่าอืม ก็จัดว่าโป๊อยู่นะเอาจริงๆนะให้ใส่เดินออกแบบว่าตลาดเดินไปข้างนอกก็ก็คงไม่กล้าใส่นะทุกคนคือมันแบบว่าอืม เนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาแม็กกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะไป ใจเอทุกคนสำหรับเกมฮิตโบนัสเยอะที่สุดในตอนนี้พลาดไม่ได้ต้องที่นี่เลยนะคะทุกคน แอท หนึ่งหกแปด เอ ดี วี หนึ่ง ที่นี่มีครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นกีฬา หรือว่าความบันเทิงอื่นๆอีกมากมายนะคะครบครันมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บ ฟีฟ่าหนึ่งหกแปด สี่พันเน้นๆครับนั้นๆเบงเก้าวินนะครับโอ้โห
นะคะทุกคนแล้วก็เล่นง่ายได้เงินจริงต้องที่ แอท หนึ่งหกแปด เอดีวีหนึ่ง
เหมือนตาตะกี้เลยแบบโอ้โห
นะคะทุกคนใครที่อยากเล่น add ไลน์ไปที่
แต่ตอนนี้แพงกว่านะครับ
แอทหนึ่งหกแปด
ตอนนี้บวกมา
เอ ดี วีหนึ่ง แล้วก็บอกแอดมินว่ามาจากช่องตามใจเธอนะคะทุกคนจะได้รับโบนัสเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอย่าลืมนะคะใครที่สนใจ
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
แอท หนึ่งหกแปด เอ ดี วี หนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
อะไร
ไป เสร็จแล้ว โอ้ยลืมสายชาร์จแบต ไปสิ รู้
ใส่ชุดอะไร
ทำไมอ่ะ เป็นนี่เป็นไร
โอ้โหถามมาได้ว่าเป็นอะไร
เอามันร้อนจะตายเธอ
โอ้ปูมกล้าโอ้โห
ของมันเป็นแฟชั่นตอนนี้กำลังเป็นแฟชั่นไปเร็วๆทำไม
แฟชั่นบ้าบออะไร เราใส่อย่างนี้ก็ถอดเสื้อไปเลยถอดเสื้อไปเลยถ้างั้นอ่ะ
เอาถอด ถอดได้เราจะได้ถอดไงนะ ไปเถอะโอ้โหไม่เป็นไรหรอกไปเร็วๆอะไร
ปูม ใครเขาเคย
เอาเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันเขานัดไว้เนี่ยจะถึงเวลาแล้ว
ไปเปลี่ยนเสื้อดิไม่เสียเวลาโอ้โหไปอย่างนี้ฉันไม่ไปหรอกนะ
เอาเธอไม่มีเสื้อแล้ว
เสื้อฉันก็มี
เสื้ออะไรใครจะไปใส่ละเสื้อเธออะเร็วๆไปแล้วแล้วก็ไปไม่ต้องอันนี้หรอกไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ไปเปลี่ยนก่อนปุ้มอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไปเร็วๆเข้า
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไม่ต้องมาฮื้อไม่ต้องมาฮะ
แล้วทำไม ทำไมต้องเปลี่ยนมันไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็ใส่กันเธอไม่เห็นหรอแฟชั่นเยอะแยะไป เขาก็แต่งกันอย่างเงี้ย
โอ้มันก็โป๊โพดปุ้มมันก็โป๊โพ
เออชอบมัน มัน เนี่ยปกติเขาไม่มีเสื้อซับนะฉันอุตส่าห์ใส่เสื้อซับให้เธอแล้วเนี่ย
ด อุตส่าห์ด้วย
เออปกติ
ไม่เห็นใจกันอีก
เออปกติไม่มีเสื้อซับเธอก็ดูสิในเฟซอะเขาไม่ใส่เสื้อซับกันอะ
โอ้
อันนี้มีเสื้อซับนะ
แล้วมันใช่ที่เราจะต้องไปทำธุระไหมใส่เสื้อแบบเนี้ย
ใช่ไปได้
ไม่ไป
ไปได้
ไม่ไปใส่อย่างนี้ไม่ไปหรอกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ทำไมต้องเปลี่ยนละขี้
ไปเปลี่ยนเถอะโอ้โห
ขี้เกียจหาชุดแล้ว
เฮ้ยมาหาให้
อะไร โอ้ ไปชุดนี้ก็ไม่ได้อุตส่าห์ใส่เกาะอกให้แล้วเนี่ย ไปไหนของมันวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าไปไหน เธอ เธอ อะไรเสื้ออะไรโอ้โห
อันนี้เปลี่ยนก่อนเนี่ยเมื่อไหร่จะไม่มีเสื้อเสื้อตั้งเยอะตั้งแยะปุ่ม
ไม่ใส่เออเสื้อฉันไม่ได้ไปทำบุญนะเสื้อขาวมาให้ใส่อะ
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นโอ้โห มันทุเรศ
อะไร
มันไม่เหมาะก็ดูสถานที่ที่ไปด้วย
ทำไมล่ะโอ้โหแล้ว
ก็ดูสถานที่ไปด้วยดิปุ่ม
อันนี้มันเสื้อขาว
ใส่ไปเถอะมันก็ยังดีกว่าอันเนี้ยไปเปลี่ยน ไป
ฉัน
ไปเปลี่ยน ไปไม่ต้องมาขำไป
เธอยังใส่กางเกงขาสั้นได้เลย
เออเดี๋ยวฉันไปใส่แป๊บเดียวไปเปลี่ยน
ฉันอุตส่าห์ใส่กระโปรงแล้ว
ไปเปลี่ยน ไม่ต้องมาพูดทรงพูดสาหรอกมันไม่น่าใส่ตั้งแต่ทีแรกแล้วด้วยเนี่ย
มันเป็นอะไรเธอก็ดูสิสวยจะตายเซ็กซี่ด้วยเผื่อ
ไม่สวยหรอก
เผื่อฉันจะไปถ่ายรูปต่อไง แล้วจะให้ฉันใส่เสื้อนี้แล้วฉันจะไปถ่ายรูปอะไรได้ชุดอื่นไม่มีไง
ไปเปลี่ยนอย่าเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะอะไรเธอแหละเรื่องเยอะ
ไม่โอ้โหไม่ทะเลาะกันสักวันก็ได้มั้ง
ก็ไม่ได้ทะเลาะ
ไป
เพราะฉันอยากใส่เสื้อนี้
ไป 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 เร็ว
โหอะไรวะ
ไม่ไปก็เปลี่ยนแม่มตรงนี้เนี่ยไปเลย
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยล่ะให้ฉันใส่นี้หรือไง
ไปเปลี่ยน ไม่
อะไรล่ะ
เอ๊ะ
หวยเอ้ยเปลี่ยนก็ได้วะ
ทำอะไรเป็นผู้เป็นคนมั่ง
พอใจหรือยังเนี่ย อะไรมันจะเอาไปไหน
จะไปเก็บให้
เก็บไหน เอาเสื้อจะไปไหน โอ้ยเอาเสื้อจะไปไหนอะ เธอ
อะไร
เธอถึงก็ต้องเผามันเลยเหรอ
ใครเขาเคย
เคยอะไรอุ้ยเธอ
อันนี้คืออะไร ถือกล้องทำไม
อืมฉันอุตส่าห์ซื้อไม้ไม่ทันได้ใส่เลยน้ะ
โอ ยเดี๋ยวซื้อให้สักสิบตัวเนี่ยตัวแบบเนี้ย ซื้อมาเผาทิ้งอ่ะ แล้วมันใช่เรื่องไหม
เออทำไมต้องเผาของฉันนะเผาอีกแล้ว
โอ้เผาว่าถูกแล้ว
อีบิกินี่ก็รอบนึงแล้วนะ
ฉันไม่ได้เผาบิกินี่อ่ะปุ้ม
แล้วนี่เธอเผาของฉันทำไมฉันยังไม่ทันได้ใส่เลย
ก็มันไม่คือจะใส่อย่างนั้นจะใส่เลย
โอ้โห ฉันแค่จะแกล้งเธอเฉยๆเธอก็เผาจริงเลยแม่ง
ก็แกล้งอะไรไม่รู้เรื่อง
อ่ะทำไมมาดับไฟอ่ะเอาไฟไหม้บ้าน
แต่ว่าไม่มันไม่เป็นไรเราเปลี่ยนเกงมันจะได้รีบไป อย่าให้เห็นนะซื้อมาแบบเนี้ยเสื้อประเภทเนี้ยแหวกหน้าแหวกหลังแหวกตูดแหวกอะไรอะแหวกแหวกบ้าเลย
ไปไป
เนี่ยถ้าซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้อีกอะ
ไปซะไปซะจะไปไหนก็ไปซะ ดูนี่เนี่ยทุกคนเผาหมดเลยอ่ หมดกัน เสื้อฉันอุตส่าห์ว่าเออจะมาไว้ใส่คงใส่คุ้มแม่งมันเผาจริงเลยอะ หากินหัวมึงเอ้ยมีผัวแบบนี้อย่าได้สรรหามีกันนะทุกคนนะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปซื้อใหม่ดีกว่า